โอ้โอ้โอ้ โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว เอ้า เอาเดี๋ยว เอาอ้อยลงก่อนครับ ขีบลงไม่ได้ฮะคนโยงลงเลย ลงได้แล้วประมาณ ร้อยกิโล ลงได้แล้วร้อยกิโลครับ เดี๋ยวมันจมมิดเลยนะฝั่งนี้ ลงไปสัก ถึงกระบะนะ เอออาจจะ ถึงกระบะฝั่งโน้นนะลงจากฝั่งโน้น ดึงได้อยู่ เนี่ยเราต้องเอารถไถมาดึงค้ำไว้ครับเพราะว่าล้อมลอยเลย
เราให้กันออก รถกี่รู้เลยนะพี่ มันซับน้ำขมิ้นอ่ะ เราไปยังกองมนุษย์โนตซับเขาอ่ะ ล้อเก็บได้เองสนะหนู จะทาลงเผลอเนาะ
เอา โอ้เยอะ โอ้เสียโอ้เสีย เอ้ย โอ้เยอะนะเอาออกมา เดี๋ยวเราคีบก่อน จะดันจะลาก
นานเนาะได้คอนเทนต์ทุกปีเนาะ
อ่ะครับ ก็เมื่อกี้มา สามคันใช่ไหมนี่มาอีกคันหนึ่งเป็นสี่คันครับ ก็เดี๋ยวจะจะดึงกี่คันเดี๋ยวรอดูครับ น่าจะดึงหน้าสองหรือ ไม่ก็สามนี่แหละ แล้วก็รถคีบจะดันข้างหลังอีก ทางมันแคบแล้วมันเอ่อ จะจอดขนานกันได้ไหมเนี่ย ถ้าจอดไม่ได้ก็ต้องใส่ต่อๆกันมาเหมือนคันนี้สองสองคันต่อกัน เอ้ยคันนี้น่าจะเป็นเจ็ดสอง หรือเปล่า เอ็ม ยู อ่ะ เอ็ม ยู อ่ะเอามัดโซ่ก่อน อ่ะตรงนั้นขนานได้ครับ ตรงนั้นก็สองคันเลยก็ข้างหน้าอีกคันหนึ่ง <laughs> แรงจริง
บอกมาเชื่อม
เสียงโบ Today
บอกนี่ก็มันทอดจะเชื่อม
อ๋อหกสอง เอ็ม หกสองไม่ใช่ เอ็ม ยู ครับขออภัยด้วย
จองเลย
เอ้ยจอกกระบาล
คุณบุญเจกบ้าน
บาน
แต่เบิกว่าแต่แต่นี่ตามตามที่พ้องกินอ้อยโมง กินอ้อยโมง
เสจอง
มีเมียนงูเอา
เออเฉยใจนะเธอเฉยใจไง
รถเสียต้นหมู เลิศกว่าตะเลียเซกู
โอ้ อ๋อ สี่คัน โอ้มันดูไม่เห็นหรอ มันมันจะชันมันลึกอยู่นะที่ทุ่งนากับอ่าสันสันสะ ก็เดี๋ยวเราคีบดันครับ จะไม่มีทางไปอื่นนะเพราะว่าทางทุ่งนามันก็โอ้ดินนวมๆเลยมันจะเลยคันยังไม่ออกมานั่นแหละ ก็น่าจะออกทางนี้แหละ ก็เดี๋ยวดึงคันนี้ขึ้นก็เดี๋ยวรถไถก็จอดรอแป๊บหนึ่งก่อนให้คันนั้นออกมา อ๋อก็เดี๋ยวจะดึงเรื่อยๆ ไม่ได้กระชากแรงครับ โอ้หลุดหลุด คันหน้าหลุด
ต้นไม้โม่ให้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัดโซ่แป๊บหนึ่งครับมันหลุด อ่ะแชมป์บอก โอ้โอ้โอ้ โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว เอ้า ไม่ขึ้นครับครั้งแรก มันจมหนักเนาะจมไอ้ล้อหลังฝั่งนี้มันมิดเลย
รอไฟรอกู
ไม่กล้ากระชากเนาะเพราะว่าเอ่อทางมันแคบครับ ก็กระชากแรง ไปเดี๋ยวก็เอ่อ เหล็กหน้ารถขนมันจะ เสียหายครับ อ่ะเดี๋ยวหาวิธีดูหน่อย หรือไม่ก็เอา อ้อยออกอีกครับ โอ้ คันหน้าเนี่ยตะกุยจนเป็นหลุมเลย คันนี้ก็ตะกุย โอ้คันนี้ก็เหมือนกัน โอ้มันจมไอ้ตรงล้อนั่นแหละ โอ้ มันมิดล้อข้างหลังเลยเพราะว่ามัน เพลาหลัง สองเพลานั้นขูดดินไปด้วยอ่ะ อ่ะเดี๋ยววางแผนกันก่อนครับว่าจะเอายังไงต่อ ไม่ก็เอาเอาเอาอ้อยลงอีกอ่ะ อ่ะ ก็เมื่อกี้ เอ่อขุดไอ้ตรงล้อออกแล้ว เอา เอาเอาเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โอ้ เดี๋ยวเอาโซ่คันนั้นออกก่อน นี่มันเอ่อ ล้อมันยันดินไว้ครับ ว่าเดี๋ยวคันนี้ขึ้นแล้วก็ต้องเอ่อเอาคันใหญ่เนี่ยคันใหญ่หกสองเนี่ยปรับทางใหม่ครับ แต่ว่ายังไม่พ้นขีดอันตรายครับเพราะว่ามันเป็นดินที่เขาเทใหม่ครับ เนี่ยยาวมานี่เลย ยาวมาเนี่ย เทมาละเทไป ไป โอ้โห ไหลโหดทั้งนั้นเลย โอ้ อ๋อโอเคครับ ผ่านไปคันหนึ่ง เหลืออีกคันหนึ่งครับเดี๋ยวปรับทำทางใหม่ อ๋อเดี๋ยวก็สำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวจะอีกคันหนึ่งออกมาอยากจะถ่ายให้ดูอีกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสวัสดีครับ